สวัสดีครับ คุณแซมพอดี
สวัสดีครับคุณไตรภูมิรู้ทันคน
วันนี้เราก็เดินทางมาถึงคลิปที่หนึ่งร้อยพอดี แหมพอดีนะ คำว่าพอดีนี่
พอดี
<laughs> มันตรงกับ สกุลของ
แซมพอดี
แซมพอดี <laughs> ครบหนึ่งร้อยพอดี อ่ะ ตามเคยเรียกน้ำย่อยสักหน่อยกับความเชื่อของตัวเลข หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ อ้าวคุณแซม
หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ไอหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่เราจะเรียกว่าร้อยเนี่ยนะ ร้อยก็คือมันเรียบร้อยอ่ะนะ
อ่า
แต่หนึ่งเนี่ยคืออาทิตย์
อ่า
หนึ่งคือดาวอาทิตย์นะศูนย์คือ ดาวมฤตยูแล้ว ศูนย์สองตัวซะด้วยดาวมฤตยูสองดวงเลย โอ้โหเป็นสองดวงเลยนะ
<laughs>
อาทิตย์นี่อยู่ท่ามกลางดาวมฤตยูสองดวงเลย
โอ้อาทิตย์ว่ายิ่งใหญ่แล้วโดนประกบนะ
โอ้โห โดนเลยโดนประกบ
เออโดนประกบ อาทิตย์เรียบร้อยเลยเออถึงมีเทพ
สองดวงเลย เออ อาทิตย์ที่ เออ
ถึงมีเทพหกดวง
ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่มาเจอมฤตยูนี่ แหมที่ว่าควรจะเป็นดาวที่ฉายแสง จลัดแสงเรื่องรองมันก็รู้สึกเล่นไม่ค่อยออกแสงมันไม่ค่อยออกนั่นเลย
แสงไม่ออก เรียบร้อยเลยนะ
เออ เรียบร้อยเลยนะเออมฤตยู
เรียบร้อยเลยแล้วไอ้คำว่าเรียบร้อยเนี่ยมันส่วนมากเนี่ยมันเป็นคำ
เรียบร้อย เออ
ที่ทุกคนจะพูดว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีน
เรียบร้อยโรงเรียนจีนจะด้วย
โอ้โห
ว่าไอ้คำว่าร้อยเนี่ยมัน
เออ
มัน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 ช่าง
มันเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยนะ นี่คือการส่งไม้ต่อ
โอ้มัน
ของระบบจริงๆนะเพราะระบบพวกเนี้ย
พอดีพอเหมาะ
มันกำลังเดินหน้า เพราะทุกอย่างเนี่ยกระต่ายเนี่ยจริงๆมันเป็นสัญลักษณ์ ทั้งชายและหญิงเลยนะ
ได้ได้ทั้งชายและหญิงเลย
ทั้งชายและหญิงเลยซึ่งสมัยก่อนเนี่ย นิตยสารเพย์บอย เพย์บอยเนี่ย
อ๋อรู้กันเลย
คำว่าเพย์บอยเนี่ยสัญลักษณ์จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีรูปกระต่าย ลักษณะเขาเอาอิสตรีเนี่ยก็เรียกอยู่ หน้าปก นิตยสารตรงเนี้ยโด่งดังมาก
แต่งชุดกระต่ายอ่ะ
แต่งชุดกระต่ายเลยเพย์บอยแล้วไปเปิดข้างในนะโอ้โห
สั้นๆหน่อย
เออเป็นการ
วับวับแวมแวม
ยั่วเย้า ยั่วเย้าเชิญชวนให้ก็เรียกบุรุษเพศเนี่ย เข้ามาหลงไหลเรือนร่างและรูปร่างของอิสตรี นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอิสตรีเนี่ย ทุกอย่างที่โพสต์เลือนล่าง อวดสรีระความอลาอลาม แต่ข้างในเนี่ย มันกลับเบิดแห้ง มันไม่สามารถ ทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำและชุ่มชื้น กลายเป็น ทำเพื่อเงิน ไอ้นิตยสารเพย์บอยเนี่ยเขาก็มีการประกวดประขันจัดสรร สาวงามทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มาเป็น พี อาร์ เนี่ยนะ ที่มาเป็น พี อาร์ เนี่ยเชิญชวนให้มา บริโภค ก็เรียกว่า ซื้อนิตยสารเนี่ยโด่งดังมาก โด่งดังมากใช่ไหม แล้วปฏิกิริยาตรงนี้ไอ้เพย์บอยไอ้คำว่าเพย์บอย <laughs> นิตยสารเพย์บอยแต่มันลงท้ายไอ้เพย์บอยนี่มันก็เป็นก็เรียก บุรุษเพศ ที่ใช้ชีวิตแบบสนุกสนานเฮฮา
ใช่
คือไม่ได้ไม่ยึดติดกับอะไรขอให้กูได้เที่ยวได้เตะ นะได้สนุกสนานลื่นเริง ไอ้ความสนุกเนี่ยแต่ภาพกระต่ายเนี่ยกระต่ายนี่มันรู้สึก มันเป็นกระต่ายที่ซึมเศร้านะ ไม่ ดูแล้วมันเอ๊ะมันน่าจะเป็นกระต่ายที่มัน ก็เรียกมีความสง่างามสวยงาม แต่มันเป็นกระต่ายที่ซึมเศร้า มันบ่งบอก คุณลักษณะเลยว่าปีนี้ มันเป็นปี กระต่ายไม่ใช่กระต่ายไฟ มันซึมกระทือ กระต่ายซึมกระทือ เพราะทุกคน เนี่ยสัญลักษณ์กระต่ายเนี่ยมันได้ทั้งชายทั้งหญิง ทุกคนเนี่ยดิ้นรน ตะเกียกตะกาย เพื่อหาเงิน และเงินเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ไปในทุกรูปแบบ อะไรที่มันเยินเยอะ เชื่องช้า แล้วก็วุ่นวายกับการที่จะต้องมานับ เพื่อทอน ก็เลยไม่ต้องแล้ว สู้การทอนด้วยระบบดิจิตอลไม่ได้มันรวดเร็วมันแค่ ก็เรียกกดตัวเลขกันนั่นแหละไอ้การทอนมันก็เกิดแล้ว แต่ไอ้การทอนในลักษณะเนี้ย มันก็เหมือนการทอน ก็เรียกอากัปกิริยา ความกระชุ่มกระชวย ความที่เราเนี่ยก็เรียกว่าจะต้องอยู่กับความสดชื่น มันไม่ได้เนี่ย เพราะมันรีบเร่ง ความช้า มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าช้ามันงุ่มมันง่ามแบบ normal สมัยก่อนคือมันจะต้อง ทอนต้องเก็บต้องอะไรสารพัดสารเพเนี่ยมันช้า ไอ้พวกที่ทอนตรงนี้จริงๆแล้วมันก็มีประสิทธิภาพทางกายภาพที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมันขยันขันแข็ง ร่างกายมันต้องเขาเรียกมันได้เขาเรียกเผชิญแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะทำให้เกิดอากัปกิริยาของ การออกกำลังกายไปด้วยอะไรไปด้วยมันเกิดค่า X ไปในตัวนะ แต่ในขณะที่มันทอนในลักษณะที่ว่าแค่เอานิ้ว นิ้วจิ้มนิ้วเขี่ยนิ้วสัมผัสนิ้วอะไรพวกเนี้ย ผมบอกมันกำลังทอนทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของมนุษย์เนี่ย ให้ซึม ซึมไปกับไอ้สิ่งที่เขากำหนด ปฏิกิริยาทั้งหลายแหล่เนี่ยร่างกายมันก็เลยกลายเป็นว่าทำงานส่วนบนอย่างเดียว ไอ้ส่วนล่าง มันไม่มีความสดชื่นแหละ มันถูกตอนไง มันถูกตัดตอนนะ ไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยมันถูกตัดตอนไปเลย ในเมื่อถูกตัดตอนไอ้คำว่าตอนเนี่ยมันก็เหมือนว่าไม่มีแล้วพงเผ่าเราก็ ไอ้การที่จะถอยพืชทำพันธุ์หรือการที่จะมาปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผักสวนครัว มีฟาร์มเกษตรฟาร์มงัวฟาร์ม สารพัดฟาร์มฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรสารพัดมันก็จะหายไปไง เพราะมันถูกตอนไง คนไม่เข้าใจคำว่าตอน ตอน มันคือเราหมดแล้ว มันหมดปฏิกิริยาที่เราเนี่ยจะเกิด ก็เรียก ปฏิกิริยาความสดชื่นในส่วนล่าง เพราะไอ้ส่วนล่างเนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยได้กระดีกระเด้า ทำให้เราเนี่ยได้มีปฏิกิริยาว่าโอ้ ไอ้เราเนี่ยไม่หลงไหลไปกับไอ้สิ่งที่มันล่อ ล่อหลอกและล่อลวงให้เราไปเชื่อแต่ข้างบน แต่ข้างล่างเราไม่เชื่อ เราไปเชื่อว่าข้างบนเนี่ยมันว่องไว แต่ในขณะเดียวกัน เรากับ ไม่เชื่อข้างล่างเราก็ตัดตอนข้างล่าง ตอนนี้ก็ใช้นิ้ว ไอ้นิ้วสิบนิ้วเราใช้แต่สิบนิ้วเนี่ยที่มันเป็นประโยชน์ต่อการที่เคลื่อนไหวให้รวดเร็ว สุดท้ายเนี่ย อัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยมันเกิดจากการตัดตอนส่วนล่างไปเลยเนี่ย คุณแซมเห็นปฏิกิริยาตรงนี้หรือยังว่าตรงนี้เนี่ยเรากำลังตอนชีวิตเรา ให้เหลือครึ่งเดียว ให้เหลือครึ่งเดียวเลยนะ นี่ไงอาทิตย์ที่ว่าเคยให้พละกำลังที่สุดยอด สุดท้ายเนี่ยโดนไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยใช่ไหมประกบ จนกลายเป็นว่า เขากำหนดแล้วว่ามึงจะทำงานได้แค่ครึ่งตัว ก็คือไปหาไอ้สิ่งที่ คิดว่าเป็นสิ่ง สิ่งวิไลทางความคิด เราก็ไปเชื่อไอ้ส่วนบนไอ้ส่วนล่างเราไม่เชื่อละทั้งๆที่เราเกิดจากส่วนล่าง เราพัฒนาจนทำให้เราเนี่ย
อืม
มีศักยภาพแข็งแรงขึ้น เราไม่เชื่อ ใช่ไหมในเมื่อเราไม่เชื่อส่วนล่างเราก็ตอนในส่วนล่างทิ้งเห็นไหมล่ะว่าปฏิกิริยาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ ผมบอกได้เลย มันวิ่งหาเงินอย่างเดียวมันวิ่งปฏิกิริยาว่ากูจะทำยังไงว่าไอ้จุดเป้าหมายกูจะต้องมีมากกว่าคนอื่น มันก็เลยรีดตัวมันเองจนกลายเป็นว่า
อืม
มันลืม มันลืมพงเผ่าเหล่ากอไอ้สิ่งที่เป็นต้นทางต้นกำเนิดของตัวเอง นี่คือการตอนชีวิตให้มันแห้งแล้ง ให้ทุกคนเนี่ย หมดปฏิกิริยาที่จะคิดถึงเรื่องของการเสพสม หรือสมสู่ เรียบร้อยเลยนะ เราเรียบร้อยอะไรรู้ป่ะเรียบร้อยโรงเรียนสีไง โรงเรียนสี นี่คือโรงเรียนสีเลยเป็นโรงเรียนสีจิ้นผิงหรือโรงเรียน
เป็นสีเลย
จีนนั่นเองเพราะจีนคิดค้นระบบโครงสร้างของเงินดิจิตอลเนี่ย เพื่อที่จะควบคุมคนทั้งโลก เกม ฉากการที่ใช้เบี้ย ใช้คนเนี่ยเป็นเบี้ยเพื่อที่จะเข้าไปสู่เกมการเงินดิจิตอล เกมแรกก็คือเกม ของโควิด สิบเก้า หรือ โคโรนาไวรัสนี่คือเกมแรก ไอ้เกมที่สองเนี่ยก็คือการแตะมือรู้กัน ระหว่าง ปูตินคือรัสเซียกับจีน จึงสร้างสงครามดราม่า เข้าไปยึดเพื่อที่จะยึดกรุงเคียฟ โดยหาเรื่องว่า ยูเครน นำโดยเซเลนสกี้เนี่ย ที่จะไปเข้ากับนาโต้ ก็คือหาเรื่องตรงนี้ก็เลย ก็เรียกว่าสร้างสงครามดราม่า จริงๆไอ้สงครามตรงนี้มันเป็นสงครามดราม่านะ สงครามยืดเยื้อเป็นปีเพราะว่าเขา จุดประสงค์ให้ ไอ้สงครามตรงนี้เข้าไปอยู่ในความคิด ของมวลมนุษยชาติทุกคนที่รับรู้ข่าวสารว่าสงครามยูเครนและรัสเซีย จะจบยังไง จะไปยังไง การรายงานข่าวสงครามตรงนี้ มีแทบจะทุกวินาที
วัน
มันเข้าไปอยู่ในสมองของคนแทบจะทุกคนสื่อทุกค่าย สื่อทุกภาษา สื่อ ทุกๆที่ จะรายงานเขาเรียกอะไรปฏิกิริยาสงครามอัปเดตกันแทบทุกเวลา ในเมื่อมันเป็นในลักษณะนี้แต่ไอ้สงครามตรงเนี้ย มันเป็นสงครามดราม่านะ สงครามจัดฉากตบตา ชนชาวโลกเนี่ยให้เชื่อว่า เฮ้ยมันยืดเยื้อขนาดนี้ทำไมมันไม่จบสักที ทุกคนก็เกิดอากัปกิริยาว่าโอ้ใครวะจะมาหย่าศึก ไบเดนเล่นบทเหมือนจะหย่าศึก เข้าเขาเรียกว่าเข้าไปในกรุงเคียฟ เพื่อจะคุยกับเซเลนสกี้ว่าเป็นกำลังใจให้นะ จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เรียกได้ให้การสนับสนุนผ่านสภาคองเกรสสภาใหญ่เลย แล้วก็สหภาพยุโรปบางประเทศเนี่ยที่ส่วนมากเนี่ยก็สนับสนุนเซเลนสกี้เพราะเป็นไอดอล จริงๆนะเป็นไอดอลจุดจุดประกายให้ ยูเครนเนี่ยลุกขึ้นสู้กับมหาอำนาจอย่างรัสเซีย ผมถามว่ารัสเซียเนี่ย มันเป็นมหาอำนาจมหาอำนาจทางอาวุธเนี่ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เขาจะเขาเรียกว่าเขาจะเข้าไปยึดกรุงเคียฟนะ จริงๆเนี่ย เขาสามารถทำได้ภายในระยะเวลาวันสองวันเขาก็ยึดได้แล้วแต่ทำไมมันเป็นดราม่าล่ะ ทำไมมันเป็นดราม่า
<laughs> เป็นปี
ไอ้นี่มันต่อบันไดมาจากไอ้เรื่องของโควิด สิบเก้า เลย จากโคโรนาไวรัส แปรสภาพเปลี่ยนชื่อเป็นสากลเป็นโควิด สิบเก้า แล้วตรงนี้ไอ้ฉากตรงนี้คือการที่จะสร้าง เง็กเซียนฮ่องเต้มาหย่าศึก สงครามรัสเซียยูเครน นี่คือการ สร้างละคร สงครามรัสเซียยูเครนให้เกิดขึ้น ใครล่ะจะเป็นพระเจ้า ที่จะมาก็เรียกว่า ทำฉันทานุมัติสงบศึก แน่นอน สี สีกับ ปูติน รู้กันอยู่แล้ว ไอ้สิ่งตรงนี้นี่คือสงครามการเงินดิจิทัลที่เขา คิดเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาหลายกระบวนท่า อเมริกาเล่นบทอะไรมาก็ไม่ได้ความศรัทธา ให้คนทั้งโลกได้ศรัทธา กลายเป็นเล่นทุกสิ่งทุกอย่างเล่นมาก็เหมือนยื่นดาบให้ศัตรูศัตรูก็ฟันคอทุก
กินน้ำ
ทุกขบวน สุดท้ายแล้ว กลายเป็นตีไพ่โง่อยู่ตลอดเวลา ไอ้นี่คือบทบาทฉากการแสดง จะเสียผู้คนเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ มากมายมหาศาลรัสเซียไม่คิดอะไร จีนก็ไม่คิดอะไร เพราะเขาแพ็กมือกันแล้วเฮ้ย สร้างสงครามดราม่าให้เกิดขึ้นเพื่อสร้างกูให้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ แล้วไอ้เงาของเง็กเซียนฮ่องเต้ก็คือปูติน ฉากการหย่าศึกการลง สงบศึกต้องมีสัญญา การปองดอง เมืองบักหมุดมันก็จะเป็นเมือง จุดสำคัญที่จะปักหมุดว่าไอ้นี่คือสนธิสัญญา ปักหมุด ที่มีการลงนามสงบศึก โดยที่ รัสเซียคืนพื้นที่ที่ยึดครอง จากการลุกลานของทัพรัสเซียคืนกับยูเครนทั้งหมด นี่สำคัญนะ แล้วก็รัสเซียก็ถอนทัพ แล้วก็ตกลงกันทั้งสองฝ่าย สุดท้าย และสุดท้าย ใครเป็นพระเอก สีจิ้นผิงกับปูติน ไอ้นี่แหละที่มันเป็นสอง สองศูนย์ไงคุณแซม ไม่มีใครมาประเมินและตีค่าตรงนี้นี่สองศูนย์เลยประกบ ไอ้ที่ว่าว่า เป็นเลขหกหรือเลขหนึ่งก็คือประกบว่าไอ้นี่หมดสภาพแล้วไงก็คือโจไบเดนไง โจไบเดนแสดงบทบาททั้งหลายแหล่โดนประกบด้วย สองมหาอำนาจนี่เขาแพ็กมือเล่นโดยใช้เบี้ย เบี้ยทหารทั้งหลายแหล่ที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยทำเพื่อเงินทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างกูจะได้มีเงินเลี้ยงครอบครัวกูแต่ไปตายในสงครามก็ถือว่ามีศักดิ์ศรีมีอะไรกูรบเพื่อแผ่นดินเพื่อชาติแต่ไม่ใช่
อืม
กลายเป็นเหยื่อของสงครามการเงินดิจิทัล
อืม
เมื่อ
สวัสดีครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงตรงนี้ ทุกคนจะรู้เลยว่าอ๋อ พระเจ้ามาโปรดแล้ว <laughs> นี่คือเง็กเซียนฮ่องเต้สีเลย
เอ็กเซนฮ่องเต้
สีเลยแล้วคนที่เป็นเงาของเง็กเซียนฮ่องเต้ก็คือปูติน โอ้นี่คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็สงบศึกได้ แล้วไปดูไอ้ฉากเนี้ยจะ happy ending ไปทั้งโลก แล้วส่วนที่ตามมาก็คือความศรัทธาของ ระบบสีไอ้นี่คือระบบสีเลยนะ ที่ทุกคนเนี่ยมี
อืม
ติดตัวอยู่ตลอด สีตรงนี้ หลายคนไม่เคยฟัง ก็สมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยต้องใช้นิ้วสีหรือเปล่าล่ะ ต้องใช้นิ้วสัมผัสหรือเปล่าจะสั่งอาหารจะจะจะโอนเงินเงินทองผ่านแอปธนาคารคุณใช้นิ้วของคุณสีหรือเปล่านี่คือการเงินดิจิทัล ไอ้นี่แหละคือสงครามการเงินดิจิทัล ต่อไปผมจะไม่มาพูดแล้วนะไอ้เรื่องพวกนี้ผมถือว่าผมพูดแล้วก็แฉเบื้องหลังของการถ่ายทำทุกอย่าง ว่ามันมีเบื้องหลังทั้งหมด มันมีเบื้องหลังทั้งหมด ผมไม่กลับมารีวิวแล้วมาพูดซ้ำซากแล้ว ต่อไป
อืม
คลิปที่หนึ่งร้อยหนึ่งหรือหนึ่งร้อยเอ็ด ผมจะพูดถึงแต่เรื่อง ศึกก้นครัวเท่านั้น ศึกบั้นท้ายเท่านั้น
ตึกก้นครัว
นั่นคือศึกของก้นครัวไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นเรื่อง สนุกสนานเฮฮาปนไปด้วยปฏิกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องผสมผสานทั้งโจ๊กทั้งดราม่าทั้ง อะไรเนี่ยมันจะอยู่ในระบบ ที่ผมจะมาอธิบาย แล้วจุดจุดนี้มันจะเป็นการจุดประกายให้ทุกคนได้คิดได้ เข้าใจ ว่าทำไมผมพูดมาคลิปก่อนๆเนี่ยว่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการ trading เป็น stock marketing อันยิ่งใหญ่ คุณแซมเข้าใจหรือยัง มันคือจุดจุดนี้ แล้วทำไมผมถึงมาเชียร์นาลีขี่ม้าขาว นะ เพราะนาลีเนี่ยเขาอยู่ก้นครัวอยู่แล้ว มันไม่มีหรอก ผู้ชายอยู่ก้นครัว มีเชฟผู้ชายมันก็ชูสู้คำว่านาลีที่อยู่ก้นครัวไม่ได้ อ่ะ นาลีจึงเป็นเรื่องอะไรที่มันมีความลึกซึ้ง หนึ่งร้อยเอ็ด มันจึงเป็นคลิป ตีท้ายครัว ตีท้ายครัวนี่ไม่ธรรมดานะ มันเกี่ยวกับขบวนการของการกระตุ้นการ ลงทุนกระตุ้นการคิดกระตุ้นการอ่านกระตุ้นการ สร้างปฏิกิริยาทำให้ สุวรรณภูมิมันเกิด ระบบ ก็เรียกสรรสร้างอุตสาหกรรมของการศึกษา เป็นเบอร์หนึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้ ไม่ใช่ เป็นเรื่องโม้นะ ผมพูดวันนี้ผมไม่ได้โม้นะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้น
ไม่ได้โม้นะ
ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะทุกคนไปหลงไหลแต่ New World Order ก็คือ คำสั่งเอ้ยต้องผลิตต้องผลิตอุตสาหกรรมเพื่อมา เขาเรียกว่า แจกจ่ายให้ผู้กระหายหิวในการบริโภคคือมันหิวไม่สิ้นสุดไง หิวแบบไม่เข้าใจเนี่ยมันหิวแบบไม่สิ้นสุดนะ แล้วมันเป็นการขยายตัวของร่องรอยของ
อืม
คาร์บอนทั้งนั้นเลยร่องรอยของความที่จะทำให้ชั้นบรรยากาศเนี่ย มันไม่มีความสมบูรณ์ มันไม่มีความสดชื่น มันจะมีแต่ค่าฝุ่นละอองรังสีทั้งนั้นเลย
อืม
นี่คือตรงนี้ สิ่งที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงมันต้องสร้างความสมดุลยภาพให้มันเกิดขึ้น นะแล้วมันจะมีอะไรดีเท่ากับการศึกษา ที่มันเป็นอุตสาหกรรมที่แท้จริง มันไม่ใช่ อุตสาหกรรมการศึกษาที่เอาเปรียบผู้อื่น ในชั้นเชิงแล้วก็กลายเป็นร้อยเล่ห์เล่มเกวียน ทุกคนก็เลยไปคิดว่าไอ้การศึกษาเนี่ยมีไว้เพื่อเป็นลิขสิทธิ์ ผมบอกได้เลยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ การศึกษาเนี่ยมันจะต้องเป็นแนวทางเปิด ไม่ใช่แนวทางปิด ไม่ใช่คิดอะไรได้ก็ว่ากูคิดได้ กูจดลิขสิทธิ์ผมบอกได้เลยเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยผมแอนตี้มานานแล้ว แอนตี้มานานแล้วแม้กระทั่ง YouTube YouTube นะ Facebook TikTok อ่า Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่พอใครคิดได้ไอ้แพลตฟอร์มก็เอาไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์ผมบอกบอกได้เลยว่าไอ้การคิดที่ซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปซ้อนมาในระบบพวกนี้ คือมันกินหัวกันเองอ่ะกินไปกินมามันก็เรียบร้อยอ่ะ แล้วใครอ่ะ มันก็กินตัวพวกคุณเองนั่นแหละ ใช่ไหมคิดได้แต่พอที่สุดคุณก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ที่คิดมานั่นแหละมันกินตัวคุณ แล้วคุณก็ไม่เข้าใจว่าไอ้การศึกษาเนี่ยมันควรจะเปิด มันควรจะเปิด แล้วมันควรที่จะเป็นอิสระเสรีมันจะเป็นการศึกษาที่เป็นโครงสร้างที่จะ advance กัน support กัน ไม่ใช่มาคิดได้ก็กูไอ้นี่กูคิดเอง ไอ้นี่พอคิดได้กูจดลิขสิทธิ์เองผมบอกได้เลยเนี่ยไอ้นี่มันเป็นอาวุธ
อืม
ไอ้นี่แหละมันเป็นอาวุธ แล้วพอที่สุดอาวุธพวกเนี้ย มันกลายเป็น ไอ้สิ่งที่มันลับ แล้วมันเป็นคมมาบาดคอพวกคุณเอง ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนที่มันมาคิดปุ๊บอุ้ยนี่ลิขสิทธิ์ ผมบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ย มันล้วนแล้วแต่มีลิขสิทธิ์ กันแทบทุกคนแต่ไอ้ลิขสิทธิ์ตรงเนี้ยอย่าให้มันเป็นไลเซนส์ นะ มันควรเป็นสิทธิ์ สิทธิ์ที่ทุกคนควรได้ เสมอภาคและสมดุลยภาพกันทุกคน ไอ้คลิปที่ร้อยเนี่ยมันถึงเป็นคลิปที่ ผมบอกได้เลยว่ามันจะปิดฉากของความเสื่อมโทรม ถ้าเข้าใจแต่ ถ้าไม่เข้าใจ มันก็ไม่ต่างอะไร ชีวิตคุณมันก็เดินทางไปสู่ จุดอับ มันจุดอับแน่นอนเลย ใช่ไหม เพราะอะไร เหมือนที่คุณแซมว่าเนี่ยอาทิตย์คือเลขหนึ่ง มีเทพหกองค์แต่พอที่สุดหกองค์นี้ช่วยอะไรไม่ได้โดนศูนย์กลืนหมดเลยไง ศูนย์มันเป็นอะไรหรือเปล่ามันเหมือนเซนวิชอะ ประกบดับอับแสง ตัวเราก็เลยไม่มีแสงสว่างในตัวเราเอง แสงเราก็มืดมน สิ่งนี้คือชัดเจน แล้ว คลิปที่หนึ่งร้อยนาลีขี่ม้าขาว ถึงเป็นคลิปที่บริบูรณ์แทบจะทุกเรื่อง ผมบอกได้เลยแทบจะทุกเรื่อง ถ้าฟัง แล้วใช้ดุลพินิจ แล้วใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกรองด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้ ว่าไอ้นี่มัน ใช่หรือไม่ใช่ เพราะเราไม่ชี้นำ นะ ถ้าเราชี้นำเรา ก็คงจะนำทางไปสู่เส้นทางที่ชอบที่ชอบ นั่นคือ หลุมฝังศพตัวเราเองเราไม่เอา เราไม่เอา เราถือว่าเราจะไม่กลับมารีวิวไง เราจะไม่กลับมารีวิวแล้วก็มาช้อน มันเหน็ดมันเหนื่อยเปล่าๆเพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรา เหมือนเราเนี่ยก็เรียก ไม่หลุด เราไม่หลุดจากโลกใบนี้ไง นะเพราะโลกใบนี้ก็แน่นอนมันก็หมุนเวียนอยู่กับโครงสร้างที่มันทุกคนคิดว่าสัจธรรมนะก็เกิดแก่เจ็บตาย เพราะเราไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไร นะไม่รู้สาเหตุว่า แก่เพราะอะไร ไม่รู้สาเหตุว่า เจ็บเพราะอะไร ไม่รู้สาเหตุว่าตายเพราะอะไรแต่เราเชื่ออยู่เสมอว่ามันหมุนเวียนอยู่ในระบบนี้ทั้งนั้นเราเชื่ออยู่จุดๆนี้ เราถึงไม่หลุดจากโลกไง เราไม่หลุดจากโลก เพราะโลกใบนี้เขาสร้างโลกมายาให้คุณหลงเข้าไปอยู่ไปสู่ขบวนการที่คุณคิดว่าเอ้ยใช่นี่หว่า เราก็ไปเอออเองว่าใช่นี่หว่า แต่ปรากฏว่าเราหาคำตอบที่แท้จริงไม่ได้เลย หาคำตอบที่เป็นจุดยืน และล่องลอยความคิดอันเป็นจุดกำเนิด เกิดตัวเราเองว่าเราเกิดมาจากสุสาน เราเกิดมาจากสุสาน แต่ทุกคนถ้าบอกว่าไอ้ชื่อสุสานเนี่ย แหมทุกคนเนี่ยจะปฏิเสธว่าเอ๊ะ มึงชวนกูเข้าไปในป่าช้าหรือเปล่าไม่ใช่ สุสานคือแดนศรีวิไล คือแดนถิ่นเกิดถิ่นกำเนิดของคุณเอง แล้วคุณจะเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ได้มาให้คุณเชื่อ ในสิ่งที่ผมพูด แต่ให้คุณเชื่อ ในร่องรอยปฏิกิริยา ของตัวคุณเอง มันสอนคุณอยู่ตลอดเวลา แต่คุณไม่สังเกต เหมือนไอ้ที่ผมเล่ามาว่าไอ้ละครที่เขาชาติ เขาสร้างฉากให้เราหลงไหลเข้าไปสู่ความหวาดกลัว ตั้งแต่เรื่องโควิด สิบเก้า แล้วมาเรื่องของสงคราม รัสเซียกับยูเครน
ยูเครนรัสเซีย
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องดราม่า นะ นี่คือดราม่าที่เขาสร้างมาเพื่อสร้าง เง็กเซียนฮ่องเต้ นะมันก็คือการเงินดิจิตอลมันจะเป็นระบบสีไง นี่คือสงครามการเงินโดยแท้จริง พอที่สุด มันก็จะมีการลงนาม สงบศึก ทุกคนก็จะโอ้ยโล่งอกไปทีโว้ยสงครามจบแล้ว สบายแล้วกู สงครามมันเกิดจากความศรัทธานี่เองใช่ไหมแล้วศรัทธาเขาชี้ไปตรงไหน
เอ็กเซียน
กลายเป็นว่าเชื่อหมด พอเชื่อแล้วโอ้โหเขาสร้าง เขาสร้าง
เอ็กเซียนฮ่องเป้มาเปิดอ่ะ
เง็กเซียนฮ่องเต้มาแล้ว <laughs> เง็กเซียนฮ่องเต้มันก็คือสีนี่เองใช่ไหมสีนี่เองใช่ไหมมันคือเราสีสมาร์ทโฟนเราก็รู้แล้วใช่ไหมเพื่อที่อยากได้อะไรนั่นอะไร แล้วการแพ็กมือการสร้างสงครามเนี่ยถามว่าปูตินกับ สีจิ้นผิงเนี่ยเขาไม่ได้สร้างไอ้สงครามดราม่านี่หรอก มันแน่นอน โอเคเข้ามาเตือนและขอจบคลิปบริบูรณ์ ของนาลีขี่ม้าขาวคลิปที่หนึ่งร้อยสวัสดีครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันคลิปที่หนึ่งร้อยเอ็ด ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ